เรียนพบกับครูนิดนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำกริยานะคะคำกริยาก็คือแสดงการกระทำของคำนามหรือสรรพนาม เป็นส่วนสำคัญของประโยคนะคะ จะมี 4 ประเภท มีอะไรบ้างนักเรียนไปดูกันนะคะ แรกนะคะก็จะเป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เรียกว่าสกรรมกริยา อันนี้ก็เป็นคำกริยาที่ประกอบด้วยประธานนะคะ แล้วก็มีความหมายไม่สมบูรณ์ จะต้องมีกรรมมารับจึงจะมีความหมายสมบูรณ์นะคะ เช่นคำที่ใช้นะคะก็มีกิน ตี จับ สร้าง มอง ดม คำเหล่านี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ปลากินเหยื่อ ก็จะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ว่าปลากินอะไร พี่ดมดอกไม้ อันนี้ก็พี่ดมไม่ได้นะ จะต้องมีกรรมมารับว่าพี่ดมอะไรนะคะ แม่ค้าขายปลา อันนี้แม่ค้าขายไม่รู้ว่าขายอะไรนะคะ ก็จะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ต่อไปนะคะคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับนะคะ เรียกว่าอกรรมกริยา อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำกริยาที่ประกอบด้วยประธานแล้วมีความสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าเดิน นอน วิ่ง ไป มา หัวเราะ ร้องไห้นะคะ นักเรียนเคยได้ยินประโยคเหล่านี้ไหมคะ อย่างเช่น น้องร้องไห้ อันนี้ก็จะมีความสมบูรณ์ในตัวเองเลยนะคะ นักกีฬาวิ่ง น้องนอน อันเนี้ยก็ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ นกบิน อันเนี้ยจะมีความสมบูรณ์ในตัวเองนะคะต่อไปก็เป็นกริยาช่วยนะคะ หรือเราเรียกว่ากริยานุเคราะห์ อันนี้จะเป็นคำกริยาที่ช่วยเสริมกริยาหลักให้มีความหมายชัดเจนขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าต้อง อาจ กำลัง จะ ควร จงนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันต้องทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จให้ได้ อันนี้ก็คำว่าต้องนะคะ ก็เป็นคำกริยาที่ช่วยเสริมคำว่าทำงาน ว่าต้องทำงานให้เสร็จนะคะ หรือพวกเขาอาจมาไม่ทันกำหนดนัดหมาย คำว่าอาจนะคะ ก็เป็นคำกริยาช่วยเสริมคำว่ามา ว่าพวกเขาอาจจะมา ต่อไปอันสุดท้ายนะคะคำกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเอง ต้องอาศัยเนื้อความของคำข้างท้ายนะคะ เพื่อให้ได้ความหมายสมบูรณ์ เราเรียกว่า วิกตัตถกริยานะคะ คำที่ใช้ก็เป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ เสมือนนะคะ นักเรียนเคยได้ยินไหม อย่างเช่นนะคะ เราเป็นนักเรียน อันนี้ก็คำว่าเป็นนะคะ ก็ต้องอาศัยคำว่านักเรียน จึงจะเป็นความหมายสมบูรณ์นะคะ วิชาเหมือนสินค้า อันนี้ก็คำว่าเหมือนนะคะ เขามีหน้าตาคล้ายฉัน หรือเรามีหน้าตาคล้ายพ่อ อันนี้คำว่าคล้ายนะคะ ก็ยังไม่มีความหมายสมบูรณ์ เราก็ต้องหาคำข้างท้ายมาให้ได้ความหมายสมบูรณ์นะคะ เรียนดูคำกริยาเสร็จแล้วนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำประโยคคำกริยาที่กำหนดให้นะคะ ให้มีความสมบูรณ์ ก็มีคำว่าบาน เล่น โหน เปียก ตรงนะคะ แล้วก็บอกคำกริยาที่นักเรียนแต่งประโยคได้ว่า ในข้อหนึ่งเนี่ยเป็นคำกริยาประเภทใดนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำกริยามี 4 ประเภทนะคะ อันแรกก็กริยาสมบูรณ์ในตัวเองไม่ต้องมีกรรมมารับนะคะ เราเรียกว่าอกรรมกริยา ต่อไปอันที่สองนะคะ กริยาที่มีกรรมมารับ เราเรียกว่าสกรรมกริยานะคะ อันที่สามกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเองต้องอาศัยเนื้อความของคำข้างท้ายนะคะ อันนี้เราเรียกว่าวิกตัตถกริยานะคะ ต่อไปอันที่สี่กริยาช่วยหรือกริยาอื่นให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เราเรียกว่ากริยานุเคราะห์ มี 4 ประเภทนะคะคำกริยา แล้วก็เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ